ถ้าไม่มีสมาศีลสมาธิเห็นไหมไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา เห็นไหม การได้พบภิกษุนี่แหละเป็นมงคลใช่ไหม ทุกวันนี้ ไปไปไปพ่อพระแล้วโอ้ยไปไกลๆฮะ ครูบาทุยก็เห็นว่าไปใส่เบ็ดพ่อพระโอ้ยยังเป็นสวยเนาะวะ หมานบ่เนาะกูเลยเพราะว่า มันเกี่ยวหยังกับพระ เห็นบอกคนกูเมื่อย อะ ตะกี้เนี่ยโอ้ยพ่อพระพ่อเจ้าเนี่ยเป็นมงคล อะเป็นมงคลอย่างยิ่ง ตอนนี้เจอพระธุดงค์เดินอยู่แถวๆข้างถนนน่ะเนาะ เป็น จักเป็นมงคลหรือเป็นบาปบุคคลมือเลย จอดปุ๊บเท่านั้นแหละเอาน้ำให้โอ้ยอยากได้ผ้าไตรพะวะ ขันเอาผ้าไตรให้อยากเอาเป็นเงินไปซื้อเอาได้บ่พะวะ เปลี่ยนเป็นเงินอีกแล้วนะ มันก็เลยไม่เป็นมงคลแล้วทุกวันนี้ จำไว้มงคลจริงๆเนี่ยคือประพฤติดี ความกตัญญูกตเวที นั่นแหละคือมงคล การมีศีลมีธรรมที่จิตใจที่มีศีลมีธรรมนั่นแหละคือใจที่เป็นมงคล ฮะ ไม่มีหรอก อะ ทุกวันนี้ก็พูดกันแหละ ไอ้พวกอะไรนะพวกไม่มีตัวตนพวกอวตารอย่างเงี้ยโอ้โหพวกนี้น่ามีหน้าที่ด่าอย่างเดียวเหมือนฝ่ายค้านนะ แต่หาตัวไม่เจอหรอก อย่างเงี้ยเชื่อมันได้ขนาดตัวมันยังไม่ยอมรับตัวมันเลย บ้ามากคนตัวนี้ งานการก็ไม่ทำมันเนาะ มีหน้าที่ ด่าคนอื่นอย่างเดียวโอ้มีอาชีพแบบนี้ด้วย นะ แปลกสมัยนี้ นะ เห็นไหมมันไม่เป็นมงคลสักอย่างเลย ความประพฤตินะ